สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมจากดาวเพชรเกียรติเพชรครับ
วันนี้เรามาเกินเท่าไหร่เนี่ย
เกินปอนด์หนึ่งครับ
หนึ่งปอนด์ก็ลดผ่านเรียบร้อยแล้ว
ผ่านเรียบร้อยแล้วครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมอยู่ที่
ซ้อมอยู่เกียรติเพชรครับค่ายเกียรติเพชรครับ
ซ้อมอยู่เจ็ดแปด เราฟิตซ้อมมากี่วันไฟต์นี้
ไฟต์นี้ก็เกือบเดือนครับ
เกือบเดือน อืม ไฟต์ที่แล้วนี่เราต่อยไว้ที่ไหนที่นี่ป่ะ
ครับ ไฟต์ที่แล้วชกนี่ครับ
ไฟต์ที่แล้วเราก็ชนะมา
ครับชนะ
ใช่ไหมอืม ไฟต์นั้นนี่เราต่อยได้เท่าไหร่
ร้อยสิบหกต่อร้อยสิบเจ็ดนั่นแหละครับ
ร้อยสิบหก ร้อยสิบเจ็ดก็วันนี้ก็ วันนี้เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบเป็นไงน้ำหนักนี้
ครับ
น้ำหนักนี้เป็นไงบ้างสบายไหมหรือว่า
สบาย สบายหน่อยครับ
โอเคได้อยู่นะอืมเราชนะมากี่ไฟต์แล้วนะ
เพิ่งชนะนะครับ
เพิ่งชนะมาไฟต์ที่แล้ว
ครับ
วันนี้เราเจอ
ก่อนนั้นก็แพ้
เราเจอกับ
บุญชนะครับ
เคยเจอกันยัง
เจอแพ้แพ้เขามาครับ
เคยแพ้มาแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ
ไฟต์แพ้ที่แพ้มานี่ไฟต์แพ้ที่ไหนอะ
แพ้ที่นราธิวาสครับ
นาราก็ประมาณกี่เดือนอะ
โอ้ยสองปีแล้วครับ
สองปีแล้ว
เกือบสองปีครับ
อืม วันนี้เราส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบสี่
น้ำหนักปล่อยๆอายุ
ปล่อยห้าสิบแปดห้าสิบเก้าประมาณ
อายุเท่าไหร่ครับ
นี้ครับ อายุสามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดวันนี้ก็ต่อยคู่ที่
คู่สามคู่รอง
คู่สามคู่รอง ฝาก FC ช่วยติดตามหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ ผมจากดาวฝาก FC แฟนคลับจากดาวนะครับ วันนี้ชกเป็นคู่สามที่เวทีมวยช่องเจ็ดเปิดช่องเจ็ดเจ็ดสีดูได้เลยครับ ชกคู่สามครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ ครับ
นะครับ
เราชื่อ
บุญชนะนายกเอท่าสาราครับ
วันนี้เราเจอกับ
จากดาวเกียรติเพชรเกียรติเพชรครับ
เคยเจอกันมายัง
เคยเจอกันสองครั้งครับ
สองครั้งผลเป็นไงบ้าง
ส่วนเป็นก็เสมอหนึ่งชนะหนึ่งครับ
เราชนะมาที่นาราใช่ไหมวันนั้นใช่อืม
ครับที่นราธิวาสครับ
เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ที่ค่ายมวยสโชคมีชัยครับ
สโชคมิชัยเราเก็บตัวฟิตซ้อมมากี่วันไฟต์นี้
ครับผม ก็ยี่สิบเอ็ดวันก็ยี่สิบเอ็ดวันครับ
อืม เป็นไงเรื่องน้ำหนักวันนี้เมื่อเช้ามาเป็นไง
ก็เกินอยู่มาเกินนิดหน่อยครับจุดสองครับ
จุดสองก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะ
นิดเดียว ครับผม
อืม ผลงานล่าสุดของเราเป็นไงบ้างครับ
ก็ชนะวันมีโชคบ่วงทองครับ
อืม
ที่สนามมวยสสสราชีพ
เราชนะมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ก็สามไฟต์ติดครับ
สามไฟต์ติดแล้ว วันนี้ก็คิดว่าจะเป็นไฟต์ที่สี่ไหมเนี่ย
ครับเป็นไฟต์ที่สี่ครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
เรื่องร่างกายตอนนี้สภาพตอนร่างกายพร้อมนะ
ก็สมสมบูรณ์เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์เต็มร้อย
ครับผม
อืม น้ำหนักก็โอเคไหมน้ำหนักนี้
โอเคโอเคครับ
สบายสบายนะ
ครับผม
เราส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อย
น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเก้าครึ่งครับ
ๆ อายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบหกปีครับ
ยี่สิบหกปีก็เป็นคนจังหวัด
ครับผม นครศรีธรรมราชครับ
ฝาก FC ช่วยติดตามหน่อยครับ
ก็ฝาก FC ค่ายมวยสโชคมีชัยค่ายมวยนายกเอท่าศาลา แล้วก็ FC บุญชนะนายกเอท่าศาลา วันนี้ก็มาช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมจะทำหน้าที่บนเวทีให้ดีที่สุดครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ